ร่วมเช็คอินโดย น้ำดื่มสิงห์
โอ้ย
ของเยอะมากเลยค่ะ
ทานอะไรจ๊ะผมพิมพ์สั่งเลยค่ะ
น่าทานพี่ชอบทานอะไร ทับทิมกรอบมะ
ค่ะ
ลอดช่องก็น่ากินนะคะ
มะพร้าวกะทิ
ค่ะ
โอ้
อ่ะ
ยสาวๆจะโอ้ยตื่นเต้นอะไรกันนักหนาโอ้ยกล้วยเชื่อมกล้วยเชื่อมชอบ
กินก็น่ากินนะแปลกอร่อย อะไร
ชอบกล้วยเชื่อม กล้วยเชื่อม
จะโวยวายทำไมเนี่ยสวัสดีค่ะป้าสุนะคะ
จะกินอ่ะโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ป้าสุนี่เขาบอกว่าเป็นขวัญใจของคนศรีย่าน
ป้าสุ
ค่ะ
ครับ
เลยเพราะเราสวยสุดใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อยสุดอร่อยสุด
อร่อยสุด
หมาย
กูด
อ่
ถึงป้าสุ
อร่อย
ะ
เองหรือว่าขนม
ขนมดิขนมอร่อยสุด
อ่ะทำไม อ๋อขน มหวานนะครับที่อร่อย
ขนมหวานอร่อยสุดขายมาตั้ง40
อะไร
กว่าปีแล้ว
โอ้โหยอะไรขายดีสุดจ๊ะ
โอ้ยเหรอครับ
ก็มีเต้าถึงขายดีที่สุดมะพร้าวทับทิมกรอบขายดีที่สุดน้ำลอกช่องเผือกแตงไทย
ครับ เหมือนขายดีที่สุดครบทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย
ทุกอย่างเลย ข้าวเมา
ใส่นี่ก็อร่อย
โอ้ครับ
น้องพรีมเอาอะไรดี
เลือกไม่ถูกเลยค่ะ
ผมเอากล้วยเชื่อมได้ไหมครับ
ให้พิมเลือก
เอาลอดช่องดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แล้วช่องกับ
กับอะไร
มะพร้าวเหมือนกันค่ะ
อ่า
มะพร้าวกะทินะ
ค่ะ
นี่ป่ะทับทิม
คะ
นี่
กรอบป่ะ
ทับทิมกรอบ
ทับทิม
น่ากิน
ด้วยมะ
กรอบเอาไหม
เอาใส่ทับทิมหอมก็ได้
มันผสม
อร่อย
ก็ได้ค่ะ
ได้เหรอคะคุณป้าเอาทับทิมกรอบกับมะพร้าวกะทิค่ะ
ได้ค่ะลา กรอบมะพร้าวค่ะ
เช็คอินเช็คอินตรงนี้ดีค่ะมีขนมมันสวยดี
อ่ะมา หนึ่งสองสามโอเค
โอเค
ได้ละ
เนี่ยลอกช่องอันนี้ของ
อันนี้ของน้อง
ครับ ขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวเราไปนั่ง
ขอบคุณป้าเต้าถึง
เดี๋ยว
ทานที่โต๊ะ
ให้หนูด้วยนะคะ
เตาถึงนะเตาถึง
โต๊ะถึงด้วยนะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเตา
โอเค
ไป่ะ
ถึงค่ะ
ไปที่โต๊ะกัน
เคล็ดลับความอร่อยของป้าสุนะคะเขาอยู่ที่ทำของทุกวันเนี่ยสดใหม่หมดเลยแล้วก็ทำเองหมดทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำกะทิน้ำลำไยก็คือทำเองหมดเลยอย่างน้ำกะทินะคะเขาก็ต้องแบบว่าสั่งน้ำตาลปี๊บจากอัมพวาเลยแล้วมาเคี่ยวกับหัวกะทิแล้วก็มีใส่ใบเตยลงไปด้วย
ครับ อืม เพราะน้ำจะข้นแล้วก็หอมมาก
ค่ะ
อร่อยเลยล่ะครับ
อืม
แล้วเครื่องนี่เยอะมากนะมีให้เลือกเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะป้าเขาแบบตักใส่ ให้ใส่ยังไงก็ได้เลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ <laughs> เราไม่หวานมากด้วยกำลังพอดีเลยค่ะ
ถามน้องพรีบ้างดีกว่าค่ะกับละครคุณชายธราธรเพิ่งจบไปเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ใช่ค่ะถือว่าดีค่ะค่อนข้างดีเลยแหละตอนแรกก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นซีรีส์5เรื่องถ้าเกิดว่าเรื่องแรกไปได้แบบดีทั้ง5เรื่องก็จะไปได้ดีค่ะ
feedback ค่ะ แต่ว่าก็ดีเลยนะแล้วคน
อืม ดีนะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าโล่งโล่งอกมากๆเลยค่ะ
ก็ชอบด้วย
จนมีข่าวคุกคิดกันเลยว่าแบบว่าเหมือนแบบ
ไม่เข้าใจอะอะไรอะ
แบบ
กับใครกับใคร
นั่นแหละ กับคุณเกรซกับคุณเกรซเนี่ยยังไงพี่เขามีมาขายขนมจีบไหมแบบว่าเหมือนแบบมา
<laughs>
ไม่มีค่ะอยู่แต่ในป่าไม่มีขนมจีบให้ขาย
ไม่มีหรอ ขอบคุณมากครับ จริงๆทานของหวานอร่อยๆแบบนี้นะครับดื่มน้ำสะอาดๆดีกว่าได้สดชื่นบังเอิญผมเหลือบไปเห็นว่าน้ำของคุณจอยเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะครับขออนุญาตเติมให้นะครับ
โอ้โหทำไมเป็นแบบสุภาพบุรุษขนาดเนี้ย
ไม่ก็ละครที่น้องเขาเล่นก็สุภาพบุรุษไงเราก็เลยต้องทำตัวเป็นสุภาพบุรุษสักนิดนึง ว่าอยากให้คุณผู้ชมนะครับมาอร่อยกับของหวานอร่อยๆแบบเรานะครับง่ายๆครับเพียงแค่โหวตเข้ามาว่าท็อปปิ้งไหนนะครับเป็นท็อปปิ้งที่โดนใจคุณผู้ชมมากที่สุด 3 อย่างนะครับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุด 2 สายแรกนะครับรับไปเลยครับ voucher นะครับมาทานที่นี่นะครับฟรีสายละ 5 ชาม 5 ถ้วยเลย
5 สายถัดไปนะคะ จะได้เป็นสมาชิกหนังสือ At Kitchen ฟรี 1 ปีเต็มค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ร้านจะหาไม่ยากเลยค่ะเข้ามาในตลาด
ค่ะ
ร้านจะอยู่ขวามือท้ายตลาดเลยค่ะ
ถามน้องพรีมดีกว่าวันนี้
ครับ
มา Preawpakth เราทั้งวันเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ได้พี่ๆได้พาหนูมากินแต่ของอร่อยๆเลยค่ะแล้วก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ได้ร่วมงานกับพี่เต๋อแล้วก็พี่จอยด้วยค่ะ
โอ
โอ้้ยนี่ไง
ยก็ดีใจนะน้องน่ารักมากใหม่นะ
นี่ไงนี่ไงเด็กสมัยนี้นะ
สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณน้องพรีมมากๆนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ เอาละครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเราจะพาไปเช็คเรื่องกินอินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ Preawpakth เช็คอิ
เปรี้ยวปากเช็คอินครับ
นที่ไหนต้องติดตามมันค่ะ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าตาม Preawpakth เช็คอินต้อนรับวันครอบครัวกับร้านอร่อยเด็ดริมทาง กุยช่ายลูกใหญ่ไส้แน่น ๆ และร้านข้าวแกงเมนูโบราณหาทานยาก ปิดท้ายกับเย็นตาโฟเครื่องเยอะแบบสะใจสุดๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ